โดนตีได้หรือยังฮะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยฮะ อยากเจ็บใช่ไหม ไอตัวนี้กลัวค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ยังอีกนะ อยากโดนใช่ไหมหืม นี่ จ้องแต่จะจับนี่ มันด้วยเรื่องอะไรเนี่ย เสื้อตาล่นหมดเลยเนี่ย ฮะ เนี่ย หมดเลยเนี่ย ฮะ ไอตัวแสบเนี่ย ฮะ อยู่ไหนเนี่ย หืม มันน่าตี น่าตีที่สุด ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก ไม่รู้สา ดุแล้วก็ยังทำ มันด้วยเรื่องอะไร ฮะ เนี่ย หนีมาทางนี้แล้วเนี่ย เนี่ย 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 ตาวาวาวนี่ มันด้วยเรื่องอะไร ฮะ ตีดีไหม ดื้อเนี่ย นิยายนิเยยไม่ต้องเขียนกันแล้ว แมวดื้อ ฮะ ตีได้หรือยัง ดื้อเนี่ย ฮะ แล้วดุเนี่ยไม่เคยเชื่อ ตีได้ยัง หืม เอาสักเพียไหม อยากได้ให้มันไปค่ะ ไม่นีบ อืม น่ะ เด็ก เด็กค่ะ อืม เห็นตาวาวาวทุกคน นั่น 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 ดูเนี่ย ดูความแสบเนี่ย เนี่ย งานการไม่ต้องทำค่ะ กำลังเขียนนิยายเนี่ย ต้องมาไล่ตีเด็กเนี่ย ฮะ เด็กดื้อเนี่ย ทำไงดีเนี่ย อืม อยู่ข้างใต้ ใต้เตียง อืม นั่น อืม เพลินค่ะ โอ้ ตาก็ปวดหัว ยัง ยังไม่เลิก นั่น นั่น มองเห็นเปล่าไม่รู้ อืม เด็กดื้อ โอ้โห นี่ นี่ มาถึงนี่เลยเนี่ย นี่ เอาไง เอาไง กล้าเข้ามาไหม กล้ามาไหม ดื้อเนี่ย ฮะ ไอตัวเนี้ยดื้อเนี่ย ไอตัวเนี้ยดื้อ โดนได้หรือยัง หืม ตัวนี้อยากรู้ แอบดู แอบดูน้องเล่น ตัวแสบ ดูวันๆตาต้องเจออะไรบ้างเนี่ยทุกคน ดู ดูเอาเถอะ เนี่ย งานการไม่ต้องทำหรอก มีแต่เด็กดื้อ ใช่ไหม ใช่เปล่า นั่น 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 เดี๋ยว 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 นี่นะ เด็กดื้อนะ ไม่ต้องเขียนกันแล้วค่ะนิยายเนี่ย เนี่ย สองทุ่มครึ่งแล้วทุกคน ดู ดูสิ่งที่ตาต้องเจอ อืม นั่น เข้าไปอยู่ในผ้าอีก เอา เอา เนี่ยนะ เนี่ยนะ น่าตีมากนะ ขอโทษนะคะที่เห็นเท้าเนาะ อืม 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 อยู่ใต้เตียงนี่แหละค่ะ ตาก็หาไม่เจอ เดินตามไม่ทันหรอก นี่ นี่ ดู โอ้โห โอ้โห นี่ แน่ ถอนหายใจด้วย เป็นไง อันแน่ อันแน่ แน่ แน่ น่ะ ดูความแซ่บ ตีได้ยัง เด็กดื้อหืม <laughs> ตัวนี้ยังแอบมอง <laughs> นี่ หลักฐานพร้อม เอาใหม่ทุกคน ดูสิ หนึ่ง สอง มาไหมนั่น อืม มองทันกันไหมล่ะ เนี่ยของเล่นมีให้เล่นเต็มเลยนะคะ มีทั้งหนูนะ มีทั้งหนู มีทั้งอะไรนะ เนี่ย ไอ้ลูกบอลน่ะ ลูกบอลกุ้งกิ้งอ่ะ ไม่เล่นนะคะ นู่นไปไล่ตะครุบ ไม่หนีบนะ <coughs> มันเคี้ยวจริงๆทุกคน อ่ะ ไป เอา มันยังไงล่ะพ่อคุณ นั่น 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 ดูเด็กนะ โอ้ย ตายสายไฟ อืม อืม อ่ะ ยัง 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 เนี่ย มีอันนี้นะ กุ้งกิ้ง ไม่เอา นะ ฉันจะเล่นไม้หนีบ แน่ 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 อ่ะ ดู ดู อ่ะ ดูเด็กเคลียร์ของเล่นนะ เอามือ มือเกี่ยวแล้ว แน่ เห็นไหม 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 อืม สุดแซ่บเนี่ย นี่คือไม้ตกแมวอันแรกที่ล่อพี่รวยเข้ามาได้นะ เนี่ย ที่ล่อพี่รวยเข้ามาในห้องได้นะ แล้วตาก็ทำการขังเอาไว้เลยค่ะ สุดแสบ <laughs> มันชอบมีจิ้งจกมาอยู่ข้างนี้ค่ะทุกคน เนี่ยรวยเอกเก้าก็เลยชอบมานอนเฝ้าตรงนี้นะ เนี่ยไม่รู้มันเข้ามาทางไหน แต่มันจะชอบมาอยู่ข้างนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก้าวก็ชอบมาเฝ้านะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวตาเขียนนิยายต่อนะ ปล่อยเขาเล่นนะ แน่นดีไหม <laughs> ไปแล้วค่ะ